แผ่นดินที่ไม่อยู่ในแผนที่ เมื่อโคลัมบัสและลูกเรือ เหยียบเท้าลงบนชายฝั่งแห่งหนึ่งในหมู่เกาะทะเลแคริบเบียน เขาเชื่อว่าได้มาถึงอินเดียตะวันออกตามที่ตั้งใจ และเรียกผู้คนพื้นเมืองว่า อินเดียน ซึ่งกลายเป็นความเข้าใจผิดที่ฝังลึกในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่เขาได้พบกลับไม่ใช่อินเดีย และไม่ใช่ทวีปที่ยุโรปรู้จัก มันคือโลกใหม่ ดินแดนที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ใดของยุโรป ที่นี่มีผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ มีอารยธรรมพื้นเมืองอย่าง อารยธรรมไทโน ซึ่งมีภาษา วัฒนธรรม ความเชื่อ และวิถีชีวิตที่ฝังรากมาอย่างยาวนาน แต่ในสายตาของผู้มาเยือน ที่นี่ดูเหมือนดินแดนว่างเปล่า ที่พร้อมจะถูกครอบครอง โคลัมบัสสำรวจต่อไปยังเกาะคิวบาและฮิสปันโยลา เขาจดบันทึกถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ทองคำ ผืนดิน และผู้คนที่ดูอ่อนโยนและไม่มีอาวุธ เขาไม่ได้ใช้อำนาจบีบบังคับในทันที แต่เขาได้นำข่าวกลับไปสเปน ข่าวของดินแดนที่รวยและไร้การปกป้อง จากการเดินทางเพียงครั้งเดียว ยุโรปเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมอย่างเต็มตัว ประเทศต่างๆ ส่งกองเรือตามมา โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และทวีปอเมริกากลายเป็นสนามแข่งขันของจักรวรรดิ สำหรับชาวยุโรป นี่คือโอกาส สำหรับชนพื้นเมือง มันคือการมาถึงของจุดจบ การเผชิญหน้าระหว่าง ผู้มาเยือนกับเจ้าของบ้าน กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง การยึดครอง และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหวนคืน แผ่นดินที่โคลัมบัสค้นพบไม่ได้ว่างเปล่า แต่ยุโรปกลับเขียนมันใหม่ ตามมุมมองของผู้พิชิต และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่สะเทือนลึกไปทั้งสองฝั่งของโลก